อืม
นี่เพชร
ครับพี่
พี่ไปซ้ายแบบนี้หรือว่าจะไปทางขวา
ผมว่านะพี่ไปซ้ายหลอกกว่าวะ
พี่ว่าทางขวาพี่ชอบกว่า
อ้าวแล้วพี่จะถามผมทำไมเนี่ย
ถามเฉย
ก็อยากจะซ้ายหรือขวาก็เอาไปเลยแล้วแต่พี่เลยครับผมตามสบาย
ๆโอ้โห ไม่ได้เที่ยวด้วยกันนาน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนี้มี item ลับไม่บอกกันเลยนะ
แน่นอนครับพี่ก็ห่างหายที่ไปนานผมก็ต้องมีของดีกันหน่อยนะครับนี่เครื่องโกนหนวดไฟฟ้าจากเรมิงตันเขาร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาใจสาวกผีแดงแมนยูกันหน่อย
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะน้อง
ครับผม
พี่ขอยืมใช้ได้เปล่า
โอ้โห ไม่รู้จักเตรียมความพร้อมเลยอ้าวนี่ผมเตรียมมาเผื่อพี่แล้วอีกอันหนึ่งนี่เป็นเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าเช่นเดียวกัน
ข้าน้อยขอคารวะครับ
เอาไปเลยแต่ว่าทริปหน้าพี่เตรียมมาเองด้วยนะแล้วก็ในช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยสามารถช็อปได้แล้วเข้าไปช็อปกันด้วยโอเคไหม
จัดไปแต่อันนี้พี่ขอก่อน
<laughs> ผมให้ยืมนะแล้วเดี๋ยวมาคืนด้วย
เดี๋ยวพี่คืนสักเดือนหน้านะ
โอเคแล้วแต่พี่เลยอะ
ขอบคุณมากครับน้อง